ส่องเส้นทางการเมืองนิกแสงสิรินาวิน นิกเป็นอดีตสมาชิกพรรคอนาคตใหม่ที่ลงสมัครเลือกตั้งสสกรุงเทพเขตสายไหมในปี 2562 และไม่ได้รับเลือกตั้ง ต่อมาในปี 2565 นิกได้ลงสมัครรับเลือกตั้งสกเขตสายไหมในนามกลุ่มรักกรุงเทพแต่ก็ไม่ได้รับการเลือกตั้งเช่นกัน ล่าสุดในปี 2566 นิกลงสมัครเลือกตั้งสสกรุงเทพเขตคลองสามวา สังกัดพรรคภูมิใจไทยและได้คะแนนเสียงไปเพียง 549 เสียงเท่านั้น นิกได้โพสต์ข้อความระบุว่าจะมีนักการเมืองโดนคดีหุ้นสื่อเมื่อวันที่ 24 เมษายน 2566 พร้อมแสดงรายการการประชุมผู้ถือหุ้นประจำปี 2566 ของบริษัท ITV จำกัดมหาชน นิกได้เปิดใจกับรายการข่าวสามมิติเมื่อวันที่ 13 มิถุนายน 2566 ว่าเขาได้ทราบข้อมูลหลังได้รับหนังสือเชิญประชุมผู้ถือหุ้นพบชื่อของพิธาลิ้มเจริญรัตน์ในฐานะผู้ถือหุ้นและเป็นห่วงว่าจะส่งผลกระทบกับ ITV
ชัดอยู่แล้วว่ามีนักการเมืองมาถือหุ้นอยู่นายทิมพิธาถือหุ้นหรือไม่ถือจำนวนเท่าไหร่เลขทะเบียนอะไร
จึงตัดสินใจโพสต์ข้อความเรื่องนี้พร้อมยืนยันว่าทำด้วยตัวเองไม่มีใครอยู่เบื้องหลังอย่างแน่นอน